จ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาเสียหญ้าบักพริกบักเขือเฮาเด้อพี่น้องเนาะฝนตกมื้อเดียวหญ้าหลายหลายพี่น้อง เครือก็หลายจ้า มาสับเครือออกเบิ่งหน่วยบักพริกเขาดูพี่น้องพุ่น เห็นบ่จ้า สาวจันพานพี่ต้นพี่คือกันพี่น้องพี่ เบิ่งสิหันกล้องไม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เห็นบ่จ้านี่ ต้นนี้เฮาก็หลายเด้จ้า หน่วยงามขาวจันพาน แต่ว่ามันโสดไหมพี่น้อง มันหน่วยสิอยากแก่แน่มันเลยโสดเป็นหน่วยจังซี่แหมมันเป็นอีหยังบุจ้านี่เฮาก็เฮ็ดปลูกไว้ให้กินซื่อๆเนาะจ้าเฮาบ่แม่นมืออาชีพเด้จ้าบ่รู้ <laughs> เฮาก็บ่รู้เนาะจ้าวิธีแก่เพิ่น มึงสิเอาให้พี่น้องเบิ่งทางพุ่นเด้อบัด อ่ะหันกล่องเอาเนาะว่ามีผู้ใดถ่ายให้พี่น้องเห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวมาส่องก่อน เห็นบักพริกบ่พี่น้อง พี่บักพริกนะ ก็มาเสียหญ้าโอ้ยสับเครือออกพี่น้องเอ้ย กระโพดกระโพดอีหลีเด้ เครือใหม่น่ะ เครือใหม่ก็หลายหลายพี่น้องบ่อัน ฝนตกแค่ มือหนึ่ง มือหนึ่งสองมือ ฝนตกว่างหันน่ะโอ้นึกว่าเพิ่นสิงามไว้ปานนี้เครือน่ะ เครือสมลม บะเขือม่วงบะเขือม่วงกระดกอยู่ได้พี่น้องพุ่นบะเขือม่วงเฮา ม่วงหน่อย ปลูกพอได้กิน โอ้ยหมดแดงใส่ก็มีบาน เดี๋ยวเอายามาใส่อยู่ซอกมาใส่เพิ่นอยู่ ปลูกกินเองพี่น้องเฮาปลูกผักปลูกหญ้ากินเองปลอดสารเนาะจ้ะ ปลูกพอได้กินมีเฮาบักทั่วผู้เด้จ้ะ อันนี้บักทั่วผู้เฮาเด้อจ้ะนี่ นี่บักทั่วผู้เฮาจ้ะนี่นี่บักทั่วผู้ ผักหญ้าขาหุ่น สับเครือเอาหุ่น สับเครือออกพี่น้องโอ้ย โอ้ยมาสับถึกต้นบักทั่วผู้ขาดพวกแรกออกเบิด เอ้า พี่บ้าเอ้ย ปลูกไว้ก่อนเทื่อมันขึ้น บอกจะเป็นเครือคือกันเนาะ จับปอกเล็กออกตัว มีแต่เบี้ยบักถั่วผู้ตัวแถวนี้ มะเขือก็พอได้กินอยู่ได้พี่น้องมะเขือเฮาก็ได้ มีเมนูสิกินกับมะเขือบ่น้อมื้อแลงนี่จ้า มันมีสิเก็บนี่จ้า เขือก็พอเก็บแล้วล่ะ แก้วบ้านๆกินปลาร้าบ่ได้เลยค่ะไอแห้งค่ะ ไอไอ เอาหุ่นจ้าเอาหุ่น เอาหุ่นให้บักพริกจ้า พริกบักเขือ หลายพี่น้อง เบิ่งหมากอันนี้เฮาก็หลาย น้องเสียให้พี่น้องเบิ่งบักพริกบักเขือเฮาเนาะจ้ะเนาะ พาส้มสวนมื้อนี้ อึบ เอาจ้าพี่น้อง พาส้มสวนเด้อพี่น้อง พาส้มสวนพริกสวนเขือ อันนี้ก็บักบวบเมืองพริกเข้าด้วยจ้าพี่น้องนั่น บักบวบเฮา เครือนี่ล่ะพี่น้องนี่มันเกิดเครือนี่เครือนี่บ่มีประโยชน์นี่สิมาสับเครือนี่ล่ะจ้ามื้อนี้ ก็เลยให้พี่น้องส้มบักพริกบักเขือเฮาก่อนจ้า นี่นี่บักเขือม่วงพี่น้องนี่ เขือม่วงเนาะ เมื่อหมากอันนี้เพิ่นก็เป็นหน่วยเดียวพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่พุ่น หน่วยบักใหญ่ ถ้าบ่ไว้หลายปีบางยานี่ต้นเพิ่นน้อย เบิ่งบักพริกดูจ้าพี่น้อง บักพริกเฮา นี่มันโยดที่หมดแม่พี่น้อง เฮาก็บ่จักว่ามันเป็นอีหยังเนาะจ้ะเนาะพาพี่น้องส้ม ส้มสวนพริกสวนเขือ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนาะจ้ะเนาะ ก็บ่หลายบ่ปลูกหลายดอกพี่น้องปลูกพอได้กินจ้า เฮาก็ปลูกพอได้กินพี่น้อง นี่จ้ะ เมื่อบักฮุงเฮาเฮาทำมันเฮาเฮ็ดให้เพิ่นนั่นต้นนั้นนั่นเพิ่นขึ้นได้อีกแล้วพี่น้องนั่น เบิ่งนี่แหละพี่น้องนี่เห็นบ่เครืออันนี้สิได้มาสับออกนี่ เบิ่งเฮาเอาอันนี้ใส่ถุงไว้เฮาสิได้ก่อขี้ดินใส่ถุงเอาอันเบี้ยบักพริกเขาออกอยู่พี่น้อง ไว้ถ้าไปปลูก นั่น ว่าได้หดน้ำอยู่เด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยนั่นเห็นบ่ เบี้ยบักพริกเฮา จ้า จ้าคลิปนี้กะพาพี่น้องเบิ่งบักพริกบักเขือเบิ่งหัวเบิ่งสวนเฮาซื้อดอกเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะนี่บักพริกเฮา จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าคลิปนี้ก็เท่านี้แหละจ้าสวัสดีค่ะ